สวัสดีค่ะครูก้อย
สวัสดีค่ะครูนก
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะครูก้อยนะคะ
ๆครูนกค่ะ วันนี้ครูนกและครูก้อยจะพาเด็กๆมาเรียนตัวพยัญชนะ2ตัวด้วยกันนะคะ
ครูก้อย
เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวที่1
ยอหญิงโสภา
ค่ะเด็กๆท่องพร้อมกันอีกรอบนะคะ ยอหญิงโสภา
ยอหญิงโส ภา
เอ๊ะครูก้อยคะ ยอหญิงหรือหญิงไทย เขาเป็นอย่างไรเหรอคะ เขาต้องมีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย พูดจาไพเราะ เวลาพูดต้องลงท้ายด้วย คะและก็ค่ะใช่ไหมคะครูก้อย
ใช่แล้วค่ะครูนก เอ๊ะครูนกคะแล้วลักษณะของยอหญิงเป็นแบบไหนคะ
ยอหญิงล่ะคะครูก้อยจะผมยาวๆหรือผมสั้นก็ได้นะคะ อย่างเช่นใครเอ่ย
เอ๊ะครูก้อยคิดว่าต้องเป็นตัวคุณครูคุณแม่ของเด็กๆหรือคุณย่าคุณยายถูกไหมคะ
ใช่แน่ๆเลยค่ะ แล้วคุณพ่อล่ะคะ ใช่หญิงไหมคะ
คุณพ่อ ไม่ใช่ผู้หญิงแน่นอนเลยค่ะ
อ๋อคุณพ่อเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเด็กๆคะลักษณะและรูปร่างของยอหญิงใช่ไหมคะเป็นแบบนี้แบบคุณนกแล้วก็ครูก้อยเลยแต่ว่าวันนี้คุณนกมีกรมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะยอหญิง หญิงเมตตา พูดจาอ่อนหวานใจบุญสุนทานช่วยงานเก่งเอ่ยอีกรอบนะคะ ยอหญิงเมตตา พูดจาอ่อนหวานใจบุญสุนทานช่วยงานเก่งเอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวเราไปเรียนตัวต่อไปกันเลยค่ะครูก้อย
ค่ะเด็กๆคะพยัญชนะไทยตัวที่สองคือ อ้าวครูนกทำท่าอะไรคะเนี่ย
คุณนกแต่งตัวเป็นนางรำค่ะครูก้อย
โอ้โห เด็กๆทราบไหมคะครูนกอ่ะเขาจะแปลงร่างเป็นนางรำเด็กๆขาพยัญชนะไทยตัวนี้ก็คือดอชฎาสวมพันธ์
อีกรอบนะคะเด็กๆดอชดาสวมพัน
ดอชฎาสวมพันธ์
เอ๊ะแต่ดอชดาเขามีลักษณะยังไงคะครูก้อย
ค่ะเด็กๆชฎาเป็นเครื่องสวมศีรษะ มียอดแหลมคล้ายมงกุฎประดิษฐ์จากโลหะหรือทองเอ๊ะ แล้วเขาใช้แต่งกายแบบไหนคะครูนก
เขาใช้เป็นเครื่องแต่งกายของนักแสดงหรือนักละครนั่นเองค่ะซึ่งจะเป็นที่สวมศีรษะ เวลาเราแสดงละครเหมือนที่คุณนกใส่แบบนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะครูก้อยคะวันนี้เด็กๆได้เรียนตัวพยัญชนะของเราไปกี่ตัวคะ
2 ตัวค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกรอบนะคะตัวแรกตัว
ยอหญิงโสภา
เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ ยอหญิงโสภา
ยอหญิงโส ภา
ตัวที่สองค่ะ
ดอชดาสวมพันธ์
ค่ะอีกรอบนะคะดอชดาสวมพันธ์ค่ะวันนี้เราได้เรียนตัวพยัญชนะไปแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนตัวพยัญชนะอะไรเอ่ยเดี๋ยวเด็กๆตามคลิปต่อไปของคุณครูนะคะวันนี้
ดอชดาสวมพันธ์
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย